เราจะเตรียมวัตถุดิบแบบนี้นะครับมะเขือเทศเนี่ยเราจะหั่น นะครับเกือบหมดเหลือไว้ประมาณซีกหนึ่งแล้วเราก็ผ่าไว้นะครับเต้าหู้ขาวแข็งเราก็หั่น หอมแดงนะครับอันนี้ไข่ไก่ แล้วก็ตรงนั้นเป็นผักนะครับสองชนิดก็หั่นเราใช้น้ำปริมาณเกือบลิตรหนึ่งนะครับเราใช้น้ำมันพืชนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะใส่เข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวหอมแดงเนี่ยนะครับลงไปเจียว นะครับใช้เยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่าเขาเป็น ตัววัตถุดิบหลัก เล่าให้ฟังครับเมนูนี้เนี่ย เป็นเมนูแบบเนี่ยเคยกินตอนเด็กๆนะครับตอนเด็กๆเนี่ยยายจะทำแกงนี้ให้กิน มันก็เป็นแกงเหมือนที่เรียกว่าแบบมีวัตถุดิบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้เขาหอมนิดนึงนะครับลักษณะแบบนี้ เราก็จะเจียวหอมแดงเนี่ย ไปก่อนนะครับเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าอาหารสไตล์เวียดนามเนี่ยเขาจะใช้หอมแดงนะครับเป็นส่วนประกอบหลักตรงเนี้ยถ้ามันกระเด็นนะครับเราเติมเกลือเข้าไปนิดนึงพอหอมแดงเขาสลดแล้วนะครับลักษณะแบบนี้ละนะครับเขาสลดแบบนี้ละ ไม่ต้องรอให้สุกไม่ต้องรอให้กรอบนะฮะให้เขาสลดหน่อยลักษณะประมาณนี้เราก็จะใช้มะเขือเทศสีดาเนี่ยที่เราหั่นไว้ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ใช้เวลานานนิดนึงเราจะต้องการสีของเขานะครับต้องการสีแดงของมะเขือเทศเนี่ยตรงนี้มะเขือเทศจะต้องเละนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ลักษณะการคั่วแบบนี้ไปสักพักหนึ่งครับ มะเขือเทศนะครับในภาษาเวียดนามเนี่ยออกเสียงว่า Cà chua Cà chua นะครับ จัวนี่ก็คือแบบเปรี้ยวนะครับรสเปรี้ยว cà นี่ก็คือพวกมะเขือทีนี้เราก็จะใช้สีของเขานะครับแกงชนิดนี้เราต้องการสีของเขาเราก็จะคนไปนะครับคั่วไปลักษณะแบบนี้สักพักใหญ่ๆเลยจนกว่าไอตัวมะเขือเทศพวกนี้มันจะเละครับนี่ครับลักษณะแบบนี้นะถ้าเราคั่ว มะเขือเทศมาเนี่ยได้ลักษณะแบบนี้คือใช้ได้ละเริ่มเละแล้วนะครับแล้วเราก็จะเอาตัวเต้าหู้เนี่ยนะครับใส่ลงไป จริงๆเนี่ยสูตรดั้งเดิมเขาเนี่ยไม่ใช้เนื้อสัตว์นะครับแล้วก็ไม่ใช้เต้าหู้ด้วย นะถ้าใครที่ชอบเนื้อสัตว์หมูบดหรือไก่บดเนี่ยเราใส่เข้าไปแทนตัวเต้าหู้นี้นะครับเราใส่เข้าไปได้เลยในขั้นตอนนี้ นะครับ แล้วเราก็จะคั่วไปให้ตัวมะเขือเทศเนี่ยเขาเข้ากับตัวเต้าหู้ตรงนี้นะครับ นะครับเรา ต้มไปสักครู่เนี่ยจะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ เมื่อได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือใช้ได้ละเราก็นำไข่ไก่นะครับเนี่ย2 ฟองเป็นไข่เป็ดก็ได้นะครับเราก็ตีนี้เราก็จะโรยเข้าไปวิธีการนี้ก็คือเวลาเติมนะครับเราก็จะเติมเข้าไปแล้วเราก็คนอย่างนี้นะครับค่อยๆเทนะครับแล้วก็คน ให้เขาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วครับนะครับ ในภาษาเวียดนามเนี่ยจริงๆเนี่ยเขามีชื่อนะครับก็คือ Canh mây Canh mây เมยนี่ก็คือเมฆนะครับเลยเขาก็อาจจะสังเกตลักษณะแบบมันเป็นปุยๆเนี่ยคล้ายปุยเมฆนะครับ นี่คือ Canh mây นะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เราตั้งให้เขาเดือดสักครู่นึงเติมน้ำตาลประมาณ1ช้อนนะครับ1ช้อน น้ำปลาดีนะ ย้ำว่าน้ำปลาดีนะ น้ำปลาฝูกัวยิ่งดีนะครับ นี้มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเติมมะเขือเทศที่เหลือนะครับ ลงไป เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นชิ้น นะครับ เวลาตักขึ้นไปในชามเนี่ย ให้มันเป็นชิ้นมันก็จะดูสวยนะครับ ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟไว้แป๊บหนึ่งฮะ อย่างนี้นะครับ เราคะเนว่าเต้าหู้เนี่ยสุกแล้ว ส่วนผสมทุกอย่างสุกแล้วนะครับ เราก็จะเติมต้นหอมที่เหลือลงไป อันนี้ถ้าเกิดว่าไปแถวภาคอีสานนะครับ สกลนคร อุดรอะไรเงี้ย มันมีแกงประเภทนี้อยู่ในร้านอาหารนะ เขาก็จะ ใส่เติมหมูสับเท่านั้นเองฮะ เข้าไปก็คิดชามหนึ่งแพงเลยแหละ แต่เขาก็จะเติมพวกผงรสดี พวกเครื่องปรุงรสอะไรเข้าไปฮะ ให้มันจัดๆหน่อย แต่ว่าอันนี้เราทำทานกันในบ้านนะครับ เราจะไม่ใช้ผงปรุงรสพวกนั้นเนาะ แต่ถ้าเกิดใครชอบความนัวๆหน่อยเนี่ย เราก็จะเติมผงชูรสเข้าไปได้หน่อยนะครับ แต่สูตรของ พีรดนย์นะครับ ก้นครัวเนี่ยเราจะใช้ ลักษณะปรุงเท่านี้นะครับ เพื่อให้วัตถุดิบต่างๆเนี่ย มันออกรสออกมาเราจะได้รสชาตินั้นจริงๆอ่ะพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเติมต้นหอมลงไป นะประมาณนี้ เป็นไงสวยยัง โอเคนะครับ ลักษณะแบบนี้เราก็จะปิดแก๊สนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ Canh mây นะครับ หรือแกงไข่มะเขือเทศใส่ให้หมดเลย นะครับ ก็จะเป็นสีสันสวยงามเลยนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้เรียบร้อยครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็เสนอแกงไข่มะเขือเทศ หรือในภาษาเวียดนามเรียกว่า Canh mây นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสาย healthy ครับเราก็จะตักใส่ชามเนาะ นี้ ก็เป็นซุปได้อีกประเภทหนึ่งนะครับ เด็กๆน่าจะชอบ แล้วก็สายที่ชอบมะเขือเทศเนี่ยน่าจะชอบนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็นี้เราเติมพริกไทยดำไปนิดนึงนะครับ ก็จะหอมอร่อยมากเลยนะครับ เจริญอาหารนะ ทานคู่กับอาหารประเภททอดประเภทมันๆอะไรได้อีกหลายอย่างนะครับ สดคล่องคอดีนะครับ วัตถุดิบหาง่ายๆในตู้เย็นสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ